ต่อเนื่องจากเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้ครับทั้งอเลฮานโด การ์นาโชแล้วก็คอบบี้ MAINOO ครับหลังจากมีกระแสข่าวว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมเปิดรับข้อเสนอในการซื้อตัวนักเตะอะคาเดมี่เมื่อวานอุตส่าห์เล่าไปแล้วว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับมันคือ การแค่เปิดรับตลาดถ้าไม่ได้มาแบบ big money จริงเนี่ยไม่มีทางขายหรอกที่ไหนได้ 24 ชั่วโมงผ่านไปครับวันนี้มันมีข้อมูลใหม่เกิดขึ้นครับเขาเล่าให้ฟังบอกเลยว่ามาจากไทรอนมาเชลแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวยืนยันตรงนี้ MAINOO และเอเจนต์มีปัญหากับค่าเหนื่อยจริงๆครับโอ้โห แม่ เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดอย่าเพิ่ง
You can't do that again, man.
ด่านะว่าเด็ก
You can't do that again. Do that again.
มัน
Do it again. Do it.
โตแป๊บเดียวเนี่ยเขามีโมเดลนั้นคือ จูดเบลลิงแฮม โอ้ยบอกเลยว่ามันแน่นอนในค่ำคืนนี้นะครับในวัย 19 ปีเขาได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจาก 8,000 มาเป็น 20,000 แต่ไม่พอหรือเปล่าด้วยฝีเท้าที่หลายๆคนมองว่าเขาจะเป็น สุดยอดนักเตะได้ในอนาคตทำไมเบลลิงแฮม 21 ปียังเก่งได้ขนาดนั้นแล้ว จูดรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่รู้ไหมนะฮะไม่เพียงเท่านี้ครับมาคัสแรชฟอร์ดไปอีกหนึ่ง step เมื่อวานนี้เดเวนเมนาร์ดพี่ชายและเอเจนต์ไปเจอเอซีมิลาน เมื่อคืนที่ผ่านมาไปพบกับตัวแทนจากยูเวนตุสนะครับเขามี3ทีมอย่างที่ผมบอกก็คือปีศาจแดงดำมาลายูเว่ และก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ว่า กระแสข่าวล่าสุดแมนยูแต่ต้องการค่ายืมด้วยไม่ได้ว่าปล่อยให้ยืมแบบแล้วก็ไปจ่ายค่าเหนื่อยฟรีๆนะครับรวมถึงขาเข้าโคโรโมนี่มีกระแสข่าวยาวๆมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าอามัด ดิยาโรกำลังจะบรรลุข้อตกลงแมนยูภายใน 1-2 วันนี้และต่อสัญญาไปอีกหลายปีเลยนะครับรวมถึงแมนยูมีข่าวจะเปลี่ยนโก้โอ้โหติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเราออกจากสินค้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน 1 วันครับวันนี้ผมเอาของเก็บตกที่ปล่อยไปล็อต2แล้วก็เหลืออยู่จากช่องวงในนะครับวงในมีปล่อยของสะสมแล้วนะครับณตรงนี้นะครับเสื้อแฟชั่นกีฬาครับเราจัดมาให้กับทุกคนครับหลายคนน่าจะได้เห็นผมใส่เสื้อเชิ้ตตัวนี้ออกอีกช่องหนึ่งบ่อยมากมันคือเสื้อเชิ้ตของแบรนด์อัมโบรครับซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษโดยแท้จริงเลยนะครับเป็นตัวเสื้อกีฬาที่สวยมากอย่างที่ผมบอกครับ แบรนด์กีฬาที่มาทำเชิ้ตที่เราใส่ไปทำงานได้ไปประชุมได้ วันศุกร์อย่างเงี้ยสมมติออฟฟิศคุณไม่ซีเรียสในการให้ต้องแต่งตัวเรียบร้อยคุณใส่เสื้อเชิ้ตกีฬาไปก็สามารถที่จะไปเจอผู้บริหารได้แบบนี้นะครับตัวอัมโบรตัวนี้ครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับเหลืออยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับและราคาไม่แพงด้วยนะครับเสื้อเชิ้ตกีฬาแบรนด์จากอังกฤษนำเข้ามาตัวละแค่ 1,899 บาทเท่านั้นตอนนี้มีไซส์ S 1 ตัว M 3 ตัวครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับก็ใส่สบายๆเป็นผ้านิ่มๆเลยนะครับแบบ โอ้ผ้าเย็นอ่ะใส่สบายเลยนะครับย้ำอีกที S 1 M 3 L 1 XL 1และ 2 XL อีก 3 1,899 บาทของนำเข้าจากอัมโบประเทศอังกฤษครับไลน์เข้ามาหา น้องทีมงานของเราได้เลยนะครับทีนี้มีอีกตัวหนึ่งครับก็คือเสื้อยอดฮิตของ Nike Bill Bowerman คนนี้คือใคร Bill Bowerman ก็คือคนผู้ก่อตั้ง Nike เป็นผู้ร่วมเป็น co-founder นะครับเพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ นักกีฬาใส่ฉลองให้เขาเยอะมากๆเลยตอนนี้เหลือ3ตัวครับมีอันนี้เป็นไซส์เอเชียนะครับ Umbro ยุโรป Nike เอเชียมี S1 แล้วก็ M2 1,499 บาทเสื้อทีเชิ้ต Nike ใครอยากได้วันนี้ปล่อย2ตัว เป็นเสื้อแฟชั่นกีฬาครับ เมื่อวานนี้นะครับอย่างที่ผมได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมฟังไปเรื่องคอบบี้ MAINOO กับอเลฮันโด กานาโชมันมาจากเดวิดออสติน The Athletic ว่าแมนยูเปิดรับข้อเสนอใช่ไหมครับก็ พูดอธิบายไปว่ามันยังไม่มีอะไรในกอไผ่สโมสรไม่ได้แบบ อ่ะขายแบบนั้นนะครับแค่ไม่ปิดกั้นโอกาสในการที่แบบจะทำกำไรจากการที่ติดกฎการเงินอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับ ได้ข้อมูลใหม่มา 24 ชั่วโมงครับผมบอกเลยว่าเป็นการนำเสนอของ 2 จอมเก๋าจาก Manchester Evening News ก็คือไทรอนมาเชลกับแจ็คฟรินแฮม เขายืนยันตรงกันทั้งคู่ ว่า MAINOO และเอเจนต์ไม่พอใจค่าเหนื่อย 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นเรื่องจริง นะครับอ่ะฟังตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งด่า เอเจนต์น่าจะเป่าหูพอสมควรแล้วครับซึ่งมันเป็นงานของเขานะครับจริงๆมันเป็น ไก่กับไข่ เหมือน marketing กับเซลล์เวลาทำงานบริษัทคุณน่ะก็มักจะต้องมีปัญหากันการตลาดมีหน้าที่ทำแพ็ค ฝ่ายขายมีหน้าที่เอาไปขายลูกค้าก็ต้องเฮ้ยทำไมทำไม่ดีเลย มันเป็นเรื่องที่แบบลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเอเจนต์กับทีมสโมสรแต่ว่าอย่าลืมเขาก็ทำงานของเขาเพื่อให้ตัวนักฟุตบอลเนี่ย ได้ค่าจ้างได้สิ่งตอบแทนดีที่สุดแล้วเขาก็จะได้ส่วนแบ่งนะครับทีเนี้ยเอเจนต์เขาใช้โมเดลจูดเบลลิงแฮมครับในการที่มาต่อรองกับแมนยูไนเต็ดครับถามว่าคนอาจจะหัวเราะเยาะนะครับผมบอกเฮ้ยโห เขาไม่เมนูนี่มองตัวเองเป็นจูดแล้วเหรอ บอกตามตรงระยะเวลามันอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ว่า เขาก็คิดได้เหตุผลว่าตอนเบลลิงแฮมเนี่ยย้ายมา อยู่ดอร์ทมุนด์ จูดย้ายจากเบอร์มิงแฮมนะครับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ มาอยู่กับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์โหตอนนั้นเนี่ย เสือเหลืองกล้าซื้อมากใช้เงิน 25 ล้านปอนด์นะครับในการดึงตัวมานะครับซึ่งแมนยูอยู่ใน list ตรงนั้นด้วยนะครับใครไม่รู้นะคุณรู้เปล่าว่า พ่อแม่จูดอะครับพ่อเขาชอบแมนยูไนเต็ดนะครับ และเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นคนนำทัวร์พาทัวร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับแต่ว่าพอนักบอลขึ้นมาครับพ่อแม่ไม่สามารถบังคับได้เหมือนเมสันเมาส์อ่ะดูพ่อชอบแมนยูแต่ตัวเองอยู่ลอนดอนก็ไปอยู่เชลซีมาก่อนไม่สามารถบังคับลูกได้ว่าต้องอยู่ที่นี่เขามองนักฟุตบอลมองว่าไปดอร์ทมุนด์เขาได้โอกาสมากกว่าเขาก็เลยย้ายไปอยู่ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนไปอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ย โอ้โหเสือเหลืองก็ให้ค่าเหนื่อยไม่ธรรมดานะครับ 1.3 ล้านยูโรต่อปีผมก็เลยไป ค้นข้อมูลมาเครื่องคิดเลขเซ็นในกัน5ปีก็ได้ค่าเฉลี่ยตกสัปดาห์ละ 27,000 ปอนด์ ถ้ามันมองแบบนี้นะเอเจนต์เขาก็ต้องบอกได้ว่าเอ้ยผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะตอนจูดอ่ะ17 ปีเขาได้ 27,000 แล้วนะแต่เนี่ยคุณพิสูจน์ตัวเองมาปีครึ่งตอนที่คุณ19 ปีก็คือคอบบี้ MAINOO เนี่ยคุณได้ค่าเหนื่อย 20,000 เอง ไม่เพียงเท่านั้นฮะหลังจากที่จูดเบลลิงแฮมนะครับ ระเบิดฟอร์มกับดอร์ทมุนด์อยู่2 ปีกว่า เขาย้ายข้ามฟากไปอยู่ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลกอย่างเรอัลมาดริด ทุกวันนี้จูดได้ค่าเหนื่อย 400,000 ยูโรต่อสัปดาห์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเจนต์ก็ใช้วิธีแบบนี้คุยกับแมนยูไนเต็ดรวมถึงคุยกับคอบบี้ MAINOO ว่ายูก็ต้องแข็งๆหน่อยเพราะว่าอนาคต ของ MAINOO เองเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในวันที่คิดแป๊บเดียว มันมีหลักฐานอยู่ว่าแป๊บเดียวก็ไปเล่นยูโรและติดทีมชาติแล้วก็เป็นตัวชิงเป็นตัวหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเอามองได้ว่า ค่าเหนื่อย 20,000 เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เพราะว่าสัญญาต่อแล้วถึง 2028 แต่ว่ามันมีกระแสข่าวก็คือเรื่องขั้นบันไดค่าเหนื่อย MAINOO เนี่ยจะสามารถขยับขึ้นได้เรื่อยๆนะครับแต่ไอกระแสที่แบบว่าจะขอ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันมาจากที่เดียวก็คือคริสวิลเลอร์ของ Daily Mail นะครับที่แบบต้องการราคาแบบนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็เอาฐานของคนที่มันใกล้เคียงกันอย่างกานาโชเนี่ยมาเทียบว่าโอ้กานาโชต่อสัญญาใหม่นั่นต้อง 50,000 นะมันเท่ากว่าเลยนะเอาตามตรงคอบบี้ MAINOO กับกานาโชเนี่ยอายุต่างกันปีเดียวแต่ค่าเหนื่อยห่างกันเยอะเหมือนกันนะถ้าเราพูดจริงๆนะกานาโช 50,000 MAINOO 20,000 เนี่ยเขาก็คิดได้ไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับณตอนนี้นะครับเชลซีที่กระโดดเข้ามาเนี่ยเขายัง พะวงกับดีลของซานโชอยู่เพราะว่า เหมือนกับไม่ค่อยอยากซื้อถ้าหากซื้อคอบบี้ MAINOO ได้เขาก็เลือกคนหลังดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้ว่า ปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับคอบบี้ MAINOO และเอเจนต์เป็นปัญหาจริงๆแล้วนะครับในค่ำคืนนี้นะครับทีนี้ไปดูมาคาแรชฟอร์ดกันบ้างครับอัปเดตสั้นๆเลยก็คือไปคุยกับยูเวนตุสหลังจากที่คุยกับมิลานเมื่อวานนี้ไปอิตาลีทั้งทีครับมี2ทีมที่สนใจก็คือ2ทีมยักษ์ใหญ่ตรงนี้นะครับเตียโกมอตตาแล้วก็เซโฮคอนไซเซานี่เป็นโค้ชอยู่นะครับแต่ว่าณตรงนี้มันอาจจะยากขึ้นครับเพราะว่าวันนี้สื่อมวลชนก็เปิดเผย ไม่ใช่เพียงแค่แมนยูต้องการปล่อยแรชฟอร์ด ออกไปเฉยๆนะครับแล้วตอนนี้ก็คือทุกคน จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนนะไม่มีแบบสมัยก่อนอเล็กซิสซานเชสแล้วนะที่แบบค่าเหนื่อย 500,000 แมนยูปล่อยให้อินเตอร์และช่วยจ่าย 200,000 ยังไม่มีนะครับเพราะว่านักเตะเราไม่ได้ใช้เราต้องจ่ายตังค์อีกมันตลกนะครับนอกเหนือจากทีมไหนก็ตามที่จะมายืมแรชฟอร์ดในมกราคมนี้จ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวน 325,000 ปอนด์แล้วแมนยูขอค่ายืมตัวด้วยครับซึ่งใช้คำว่า huge ค่ายืมตัวไม่ธรรมดานะครับนั่นอาจจะเป็นอนาคตดอร์ทมุนด์น่าจะถอยเพราะดอร์ทมุนด์เขาก็คำนวณมาแล้วว่า 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์1เดือนเขาจ่าย 1.3 ล้าน เขายืมมาก่อนจ่าย 5-6 ล้าน 6 เดือนเผลอๆไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคุ้มแต่ไม่เอาแล้วครับแมนยูตอนนี้เห็นแล้วฮะว่ามีคนสนใจแมนยูขอค่ายืมครับเพื่อจะได้มาลดหลั่นในพวกค่า financial fair play หน่อยนะครับวันนี้พูดถึง financial fair play ผมแถมให้นิดนึงไม่ได้เกริ่นตอนช่วงต้น อันเดส เปเรล่าครับกำลังจะย้ายจากฟูแล่มกลับไปบราซิล <laughs> ตลกตรงนี้คือถ้าย้ายกลับไปบราซิลแมนยูจะได้ส่วนแบ่ง 20% จาก การขายให้กับฟูแล่มเพราะว่าเหมือนขายต่อไง ประมาณ3 ล้าน 6 3 ล้าน 6 1 3.6 ล้านปอนด์จะได้ตังค์มาเพิ่มในการที่เผื่อจะไปยืมตัวชาวบ้านชาวช่องเขานะครับโอ้ปัญหาเรื่องการเงินนี่เยอะจริงๆนะครับทีนี้เรื่องของสัญญาดีๆกันบ้างครับก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานนะครับอามัดเดียโลกำลังจะจรดปากกาต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดออกไปแล้วนะครับและเป็นการต่อสัญญายาวมากนะครับคือจริงๆสัญญาของอามัดยังมีออปชั่นบวกหนึ่งแต่ว่าไม่มีอะไรแน่นอนเหมือน DKR เหมือนวารานแบบนี้ยกเลิกสัญญากันง่ายๆจะต่อไปอีก5ปีเลยครับอามัดจะอยู่กับแมนยูถึงปี 2030 นะครับตอนนี้เนี่ยได้ค่าเหนื่อยก่อนเซ็นใหม่นะ 28,000 อ่ะอามัดอย่างเงี้ย อามัด22 ปี เอเจนต์ของ คอบบี้ MAINOO มันก็พูดได้ว่าเอ้ยจริงคอบบี้ MAINOO เก่งกว่าอามัดอีกนะ19เลยเนี่ยอามัด ได้ 28,000 การ์นาโชไม่ได้ 50,000 และสัญญาใหม่ของอามัดที่จะต่ออีก5ปีเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆมี 40,000 เพราะฉะนั้นนึกออกปะถ้าเราเป็นคนทำงานให้กับคอบบี้ MAINOO แล้วก็บิวนักบอลว่าโอ้ยอามัดมันได้ 28,000 เลยมันต่อสัญญามันได้ 40,000 การ์นาโชมันต่อสัญญามันได้ 50,000 เองได้ 20,000 เอง ต้องไปกดดันสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดอามัดจะต่อสัญญากับแมนยูอีก5ปีนะครับส่วนขาเข้านะตรงเนี้ยปีศาจแดงมีชื่อผูกพันกับแค่2คนคือ1โคโรโมนี่และ2นูโน่เมนเดสทั้ง2คนเป็นนักเตะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมัวนี่ ยังคงยากอยู่นะครับแมนยูอยากได้กองหน้าเข้ามาเพราะว่าประตูได้เสียติดลบอยู่เลยนะครับในวัย 26 ปีมีโอกาสปล่อยยืมตัวแล้วก็แบ็กซ้ายในอนาคตแต่นูโน่เมนเดสเปเช่ไม่น่าปล่อยครับเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของเปลี่ยนโกอ่ะอันเนี้ยมันมาประมาณ3สัปดาห์แล้วเป็นเรื่องจริงครับแต่ว่าไม่ใช่โอนาน่าครับคือ ตัวของสตาฟโค้ชผู้รักษาประตูรวมถึงอโมริมไม่ค่อยไว้ใจโกสำรองของเราก็คืออัลไทบายินดีเท่าไหร่เพราะว่าเทนฮากเขาไม่ได้ใช้งานแล้วก็หลังจากโดนเตะมุมเข้าอ่ะ ก็เจ็บปวด นะครับลงเล่นให้แมนยูในยุคเทนฮากไป4เกมเองนะฮะไม่รู้ซื้อมาทำไมนะครับก่อนหน้านี้แมนยูมีกระแสข่าวกับเกกอร์โคเวลของดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าล่าสุดเองนะตรงนี้ดันดาวรุ่งขึ้นมาแล้ววัย 18 ปีก็คือ อาลีฮาริสันนะครับมาซ้อมกับ ทีมโกแล้วนะทั้งโอนาน่าทั้งทอมฮีตันแล้วนะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งอันก็คือใครรู้จักมาไทโควาบ้างครับที่แมนยูปล่อยแพ้เลเวอร์คูเซ่นเป็นผู้รักษาประตูมือ2ของชาบีอลอนโซ่ครับในวัย 26 ปีแมนยูขายไป9 ล้านยูโรนะครับเป็นโกเช็คโตสูงมาก แมนยูใส่ออปชั่นซื้อกลับได้นะครับมีกระแสข่าวว่าแมนจะไปซื้อกลับมาเพราะว่าเขาไปอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นเขาเป็นสำรองของฮาราเดกกี้นะครับแต่โกตัวนี้ผมเห็นบ่อยมากเลยครับเล่นบอลถ้วยให้กับเลเวอร์ครับ ตัวใหญ่ครับแต่ว่า ใช้เท้าไม่ดีเลยครับเตะเสียประตูบ่อยมากเลยนะครับก็เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวในค่ำคืนนี้นะครับเน้นหนักมาที่ประเด็นของคอบบี้ MAINOO และ อามัด ดิยาโลกำลังจะต่อสัญญานั่นเองนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยอย่าไปด่าน้องมากนะเราต้องพยายามทำใจกว้างๆว่านักเตะ มีอายุการใช้งานอยู่แค่ประมาณ35 ปีเขาเลิกเล่นแล้วตอนนี้เขาอาจจะมองว่าเอ้ย ทำไมเพื่อนมันได้ 50,000 หรือว่าอีกคนนึงกำลังได้อีก 40,000 ทำไมฉันอยู่ 20,000 เองทั้งที่ฉันเป็นตัวหลักเหมือนมีช่วงหนึ่งที่คนบอกว่าบรูโน่ได้ค่าเหนื่อยน้อยเกินไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อแฟชั่นกีฬาครับพักเรื่องของแมนยูไว้1วันครับของสะสมนะเป็นเสื้ออัมโบรที่ผมใส่บ่อยมากในช่องวงใน นะครับทีเนี้ยมันเป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ครับที่ทำเสื้อเชิ้ตนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปใส่ไว้เวลาทำงานก็ได้นะครับหรือว่าเวลาเราต้องเข้ามาทำงานเสาร์อาทิตย์ไปแบบไม่ต้องทางการถึงขนาดใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแต่ว่าก็ไม่อยากใส่ให้มาดูกระโปโลเกินไปนะครับอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตกีฬาจากแบรนด์ประเทศอังกฤษนำเข้ามาแบรนด์อัมโบรใครชอบบ้างครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีเหลืออีกไม่เยอะนะครับและตัวหนึ่งไม่แพงนะครับนี่เสื้อเชิ้ตนำเข้านะครับตัวละแค่ 1,899 บาทเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เหลือไซส์ S 1 ตัว แล้วก็ M มี 3 ตัวครับ M 3 ตัว แล้วก็ L เหลือ 1 ตัวเท่านั้น XL เหลือ 1 แล้วก็ 2XL เหลืออีก 3 ตัวนะครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับใครอยากได้ 1899 ผ้านิ่มมากใส่สบายมากนะครับใส่แล้วสวย โดดเด่นเป็นสง่านะครับ1899นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเสื้อ Nike ครับทุกคน Bill Bowerman นะครับตอนนี้เหลือ S 1 ตัว M 2 ตัวเท่านั้นอันนี้เป็นไซส์เอเชียเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวไหนนะครับก็ทักเข้ามากันได้เลยอันนี้ Nike 1,499 บาทเป็นตัวต้นตำรับของผู้ก่อตั้งเขา Bill Bowerman มี สแกนเท้าเขาอยู่เลยตรงนี้นะครับอ่ะปล่อย2ตัว ไลน์เข้ามาบอกทีมงานได้เลย และก็ขอคอมเมนต์เรื่อง Kobbie Mainoo อามาเนียโลมาคันแรดฟอร์ดแล้วก็จะเปลี่ยนโกใหม่กันหน่อย คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยครับเดี๋ยวเข้าไปอ่านครับบ๊ายบายครับ